ฉีดได้
ละเอียดมันมันมันมีปัญหาเรื่องหัวฉีดอย่างที่พี่เขาว่า
ถ้า ปัญหาหัวฉีดไม่มีก็จบ
เนี่ยครับอย่างเนี้ยรันไม่ถึง
ก็คือ
ยี่สิบนาทีมันก็เกิดแล้วครับ
ก็คือถ้าถ้าบริษัทเขาออกแบบมาเพื่อเป็นหัวฉีดที่จะใช้กับเครื่อง
ดูง่ายๆก็คือมันแยกชั้น
ครับ
common rail ที่ใช้ไบโอดีเซลมันก็มีปัญหา
ข้างล่างเป็นกลีเซอรีนนะครับ
แต่ไม่ขาวนะ
เพราะเพราะที่ผม
ดำๆใช่ไหม
ที่ผมถามจาก
ใช่กลีเซอรีนสีจะเข้มกว่า
รุ่นพี่เขาที่ทำโรงงานผลิตไบโอดีเซลนะครับเขาก็เขาก็แนะบอกว่าไอ้เครื่องเครื่องนี้มันจะมีปัญหาที่ว่าหัวฉีดเพราะมันจะเกิดยางเหนียวๆ
ได้ลักษณะเดียวกัน
แต่ตัวนี้ยังยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะใช้ได้หรือเปล่าต้องไปทดลองอีกทีหนึ่ง
อ่า
ต้องวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
คืออันเนี้ยใช้ได้แล้วครับ แต่ว่าคุณภาพอาจจะยังไม่ผ่านของกระทรวงพลังงานที่เขากำหนดไว้
ใช่ครับ
ครับ
เราเราสามารถตัวนี้เพียวๆไปกับเครื่องยนต์ใช้ได้เลย
อ่าคือตอนเนี้ยครับ ถ้าเกิดเอาไปล้างน้ำแล้วระเหยน้ำระเหยแอลกอฮอล์ออกแล้วครับ สามารถใช้กับเครื่องยนต์ได้ทั่วไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
ของเรื่องเครื่องยนต์ครับใช่
จริงเมทานอลที่ตกค้างอยู่
เมื่อกี้ขั้นขั้นตอนแรกคือไงนะ
อะไรนะครับ
ขั้นตอนแรกเมื่อกี้ผมมาไม่ทัน
อ๋อขั้นตอนแรกก็คือเราน้ำมันพืชนะครับ
ถ้าพูดตรงมันให้ค่า
เอ่ออย่างของผมนี่จะใช้เป็นน้ำมันน้ำมันตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับน้ำมันขวดอ่าอย่างนั้นนะครับ
ของใหม่เลย
อ่าของใหม่เลย
แล้วเสร็จแล้วก็
เอาอันนั้นไประเหยน้ำออกก่อนนะครับ แล้วก็สมมติว่าทำที่ปริมาณร้อยกรัมอย่างเงี้ยครับ จะทำกับที่ปริมาณแอลกอฮอล์ครับ ยี่สิบสี่ กรัม
เรามาทำการแยกเอา
แล้วก็ใส่ตัวโซดาไฟอะครับเข้าไปศูนย์จุดห้ากรัม
ที่ทำการทดลองครับเอากลีเซอรีนออกข้างหน้าใช่ไหมครับทีนี้ก็
ครับ
ใส่ลงไปเลย
ทำการ
ใช่ครับตอนก่อนอื่นก็คือเหมือน
อ่าล้างน้ำก็คือล้างเอากรดที่เรา
ละลายโซดาไฟในแอลกอฮอล์ให้มันละลายเข้าด้วยกันก่อนนะครับ
ไปที่
แล้วค่อยนำมาผสมกับน้ำมัน
เรา
ครับ
พอล้างล้างเอากรดเสร็จปุ๊บ
แล้วเสร็จแล้วไงต่อไป
แล้วก็เอามาทำการปั่นกวนธรรมดา
เราก็จะระเหย ไอ้ตัวเมทานอลตัวกลีเซอรีนที่มันเหลืออยู่ตรงนี้ฮะมันจะละลายน้ำหมด
เพราะจริงๆแล้วก็คือว่าไม่จำเป็นต้องใช้อุณหภูมิหกสิบองศาก็ได้เราสามารถกวนธรรมดาได้เลยใช่ไหม
ทีนี้เราเวลาเราเอาตัว
ใช่ครับ
ตัวไบโอดีเซลไประเหย
อย่างอันเนี้ยเขย่าเล่นๆดูที่อุณหภูมิห้องอะครับ
ก็จะเหลือเฉพาะ
แต่มันจะเกิดยากกว่าแต่สามารถเกิดปฏิกิริยาได้เหมือนกัน
กับส่วนที่ไม่เกิดปฏิกิริยาคือน้ำมันบางส่วน
แต่ถ้าเราเพิ่มความร้อนให้มันใกล้เคียงกับจุดเดือดของแอลกอฮอล์ครับปฏิกิริยาจะเกิดได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ
ไอ้ตัวที่เป็น เป็นส่วนที่เป็นยางเหนียวๆนี้มันมันจะเกิดขึ้นจากไอ้ตัวที่น้ำมันที่
ก็คือตัวนี้ก็ทดลองทำตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่
ตัวนี้ไม่ได้ heat แค่นั้นเอง ไม่ได้เพิ่มความร้อนให้ระบบ
ต้องดูว่ามันจะเป็นหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้า
อันนี้ในสัดส่วนเท่ากันนะ
เราต้องการที่จะให้ควบคุมตรงนี้ก็คือเราต้องทำปฏิกิริยาที่ประมาณสักห้า
เพราะตอนนี้ตอนตอนที่ไปทำทีแรกเสร็จแล้วมันใสอย่างนี้เปล่าหรือว่าเป็นขุ่นๆอย่างนี้เหมือนกัน
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ทำให้ว่า
เออ
ตัวเนี้ย
ตัวน้ำมัน
ยังไงนะครับ
อันนี้อันนี้อะไรมา
ที่
อ่า ตัวเนี้ยครับ
ไม่เกิดปฏิกิริยา
ไม่ตอนตอนแรกที่ทำเขย่าเสร็จมันจะเป็นขุ่นๆนี้ด้วย
ตอนที่มันกวนอยู่อะครับ มันจะขุ่นๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ขุ่นอย่างนี้เหรอ
แล้วพอมันแยกชั้นแล้ว ใช่ครับ พอมันแยกชั้นแล้วมันจะกลับมาใสเหมือนเดิม
คนนี้เขาเวลาเขาผ่าเครื่อง
น้องครับเอ่อ product ที่ได้จากตรงเนี้ยครับทำให้บริสุทธิ์แล้วระเหยน้ำอะไรแล้วเนี่ย
เอ่อตัวนี้จะเป็นจะมีจะมี
ในตลาดที่ใช้เป็นบี ห้า เนี่ยคือเอาอันนี้ไปแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม
ผลเสียกับตรงที่เป็นส่วนที่เป็น
ใช่ครับ ในน้ำมันหนึ่งร้อยในดีเซลเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ผสมในน้ำมันน้ำมันดีเซลปิโตรเลียม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วสมมุติเราจะเอาอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหมที่ใช้
ดังนั้นในการที่จะใช้กับไบโอดีเซลนี่จะต้องเป็นพวก วัสดุเฉพาะที่ไม่ละลาย
ตัวนี้ ถ้าใช้กับส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเครื่องยนต์การเกษตรกันครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์กับเครื่องยนต์สามารถใช้ได้เลยเหมือนกันครับ
อ่า สามารถใช้ได้เลยใช่ไหม ในในด้านการเกษตรที่เป็นเครื่องยนต์
อ๋อถ้าเป็นรถยนต์นี่ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ
ถ้าเป็นรถยนต์นี่ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เอ่อทางกระทรวงเขายังกลัวแบบว่ามันยังมีผลกระทบต่อเครื่องยนต์อยู่ครับแล้วเครื่องยนต์อาจจะ เกิดปัญหาขึ้นมาได้
เขาใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานเขาใช้ผสมอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวนี้ห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่ครับ ในน้ำมันในน้ำมันดีเซลหนึ่งร้อยกรัมในหนึ่งร้อยกรัมอย่างเงี้ยครับ
ที่เคยที่เคยถามจากโรงงานมานะครับที่เขาใช้กับตัวรถบรรทุกใหญ่ๆฮะ
จะใส่น้ำมันดีเซลจากปิโตรเลียมไปเก้าสิบห้ากรัมมันมีห้ากรัม add ไปผสมกันนะครับ
มีอะไรมากจริงๆ ตอนแรกเลยเนี่ยคิดว่าจะไปขอยืมชุดพวกนี้มานะครับแล้ว น้ำหนักมันเยอะ นะฮะเขาบอกว่าอันนี้คือเครื่องผลิตขนาดประมาณสักร้อยลิตรนะครับมีประมาณการผลิตร้อยลิตรต่อครั้งนะฮะคือถังเนี่ยถังขนาดร้อยลิตรนะฮะร้อยห้าสิบลิตรนะครับแต่ผลิตได้ประมาณร้อยลิตรนะฮะก็น้ำหนักอันนี้เนี่ยมันเยอะถึงขนาดที่คนยกไม่ไหวเนื่องจากอันนี้เป็นชุดซึ่งทำด้วยสเตนเลสหมดเลยนะครับอันนี้อันนี้เป็นชุดหรู นะฮะ ชุดนี้เนี่ยของ แบบไปขอได้ที่กระทรวงพลังงานนะฮะ เพราะจริงๆมันเป็นงานที่ ผมได้ทำให้กับกระทรวงพลังงานเขาแจกไป แจกเนี่ยรู้สึกจะหกสิบเครื่องอะนะฮะตอนที่ฉลองในหลวงครองราชย์ครบรอบหกสิบปีนะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ทำชุดนี้นะฮะแล้วก็ให้กับชุมชนเนี่ยอีกสามร้อยหรือสี่ร้อยชุมชนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันกระจายอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอันนี้ผมจะดูให้ดูตัวอย่างนะครับบางอันเนี่ยจะไปถ่ายมาจากที่ตัวชุมชนเองนะฮะอันนี้คืออยู่ที่โรงงานประกอบนะครับ นะน้ำหนักทั้งหมดเนี่ย เนื่องจากแท่นเทินอะไรก็เป็นเหล็กหมดอะนะฮะมันก็เลยหนักมาก ยกมานี่ไม่มีทางไหวเลยนะครับ ขนาดผมถามเขาแล้วบอกว่าถ้าจะยกมาเนี่ยมันต้องเอารถกระบะที่มีไอ้รอกนะฮะไอ้ที่ที่ตัวยกอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะก็เลยเลยไม่สามารถจะนำมาให้ดูได้นะครับ ก็โดยคร่าวๆนะฮะจะเห็นได้เลยว่าเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่ไว้บนแท่นขนาดประมาณสักสองคูณสองเมตรได้สบายๆนะฮะแท่นนะครับอันนี้ก็เอาแบบหรูนิดนึงอะนะฮะตัวตัวแท่นอันนี้นะครับ นะฮะ ที่เห็นนะฮะตัวนี้นะครับก็คือตัวถังนะฮะที่ให้เกิดปฏิกิริยา นะครับถังอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นถังรูปทรงกระบอกธรรมดานี่แหละนะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์กวนอยู่ตรงนี้ นะฮะ ที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือใช้เป็น ที่ให้ความร้อนแบบไฟฟ้านะครับก็เจาะถังเนี่ยนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเป็นขดลวดไฟฟ้าธรรมดานี่แหละนะฮะควรจะต้องใส่ต่ำนิดนึงนะครับอย่าให้โผล่ขึ้นมาเพราะว่ามันจะต้องจมอยู่ใต้น้ำมันตลอดเวลา นะฮะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันร้อนเหนือผิวน้ำมันขึ้นมาเนี่ยครับเมทานอลที่ระเหยเนี่ยอาจจะทำให้ตรงนี้ติดไฟขึ้นมาได้นะฮะแต่ถ้าจมอยู่ข้างใต้ตลอดเนี่ยนะครับจะยังพอที่จะใช้ได้อยู่โดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวฮีเตอร์นะฮะที่เห็นเป็นรูๆข้างนอกเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกนะครับ ผมให้ใส่เป็น ลูกกรงไว้นิดนึงนะฮะกันไม่ให้มือไปโดนนะครับเพราะว่าเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราทำที่ประมาณหกสิบองศานะฮะที่เห็นเป็นลูกกรงนี่อย่าตกใจนะครับกันไม่ให้คนเผลอเอามือไปเท้านะฮะเท้าลงไปบนนั้นเนี่ยหกสิบองศาเนี่ยนะครับมันก็จะแย่เหมือนกันนะฮะทำให้มันโปร่งนะครับเพราะว่ามันจะได้เย็นง่ายนะฮะไม่ไม่ต้องใส่ไอ้ฉนวนความร้อนไม่ต้องอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรมากนะฮะ ถังอันนี้นะครับ ซื้อถังขนาดมาตรฐานนะฮะมีขายนะครับประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบลิตรหรือถ้าจะเอาร้อยลิตรมาแล้วก็ถังขนาดร้อยลิตรแล้วทำทีละเจ็ดสิบลิตรก็ได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับ ฮีเตอร์นะฮะมีขายทั่วไปนะครับอันนี้นะฮีเตอร์ตัวนี้มีขายทั่วไปนะครับก็จะมีนะฮะอันนี้ก็จะ ตั้งอุณหภูมิได้ นะครับตั้งอุณหภูมิไว้ได้เลยนะฮะง่ายๆนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะฮะก็มีขายนะครับจริงๆระบบทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถ้าจะเป็นตัวที่ให้ความร้อนอันนี้นะครับกับตัวมอเตอร์เนี่ยแถว คลองถมอ่ะนะฮะมีขายครับ จริงๆก็ไปเดินซื้อมาแถวนั้นแหละนะฮะ ฝาข้างบนนะครับ เราทำให้มันเปิดนะฮะจริงๆฝาตัวนี้อันนี้มันเป็นชุดหรูอ่ะนะฮะทุกอย่างนี้ก็เลยทำปิดซีลหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีฝาตรงนี้นะฮะที่เปิดออกมานะฮะเพื่อที่จะเติมตัวสารตัวอะไรต่ออะไรลงไปได้นะครับ อันนี้คือใบกวนที่อยู่ข้างใน นะฮะดูตัวนี้คือตัวฮีเตอร์นะฮะแท่งฮีเตอร์ที่เสียบเข้ามาเนี่ยนะครับตัวรูข้างล่างเนี่ยนะฮะก็คือที่จะปล่อยให้ ของเหลวนะครับตัวไอสารเนี่ยมันออกไปจากข้างล่างได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นถังใบกวนใบกวนก็ไม่ต้องทำหรูขนาดแหมเอียงเอิงอะไรเงี้ยนะฮะนี่บังเอิญว่าเขาทำเวอร์ไปหน่อยอะนะฮะจริงใบกวนเนี่ยนะครับเป็นใบสี่แฉกนะฮะหรือสองแฉกก็ได้นะครับธรรมดาเนี่ยแนวตั้งก็ได้นะฮะให้ช่างเชื่อมทำขึ้นมานะฮะอันนี้เนี่ยมันจะดูสวยเพราะว่ามันเป็นสเตนเลสนะครับวางทิ้งไว้ยังไงสนิมมันก็จะขึ้นยากนะฮะแต่ถ้าจะเอาแบบถูกหน่อยเนี่ยนะครับถังโลหะธรรมดาก็ได้ นะฮะถังโลหะธรรมดาก็ได้นะครับจริงอยากจะบอกว่าถังพลาสติกก็ได้นะฮะแต่ว่าผม เดี๋ยวให้ดูรูปก็แล้วกันนะฮะมีถังพลาสติกให้ดูด้วยนะครับแบบ ระบบที่ใช้เป็นถังพลาสติกนะฮะ ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสเตนเลสหมดอะนะฮะบอกแล้วนะครับว่าอันนี้ไม่จะไม่จำเป็นต้องบิดเอียงขนาดนี้ นะฮะผม เเคยแนะนำไปนะครับบอกว่าจริงๆบอกให้เอาตั้งตรงก็ได้นะฮะเขาก็บอกไม่เอากลัวเดี๋ยวมันจะกวนไม่ดีนะฮะจริงๆมันดีเหมือนกันหมดนะครับเขาก็ไปให้ช่างเนี่ยบิดนะแต่บิดด้วยองศาที่มากเกินไปอะนะครับมันเกือบจะเป็นแนวนอนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีการกวนเกิดขึ้นเลยนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้บางทีเนี่ยนะฮะติดครีบเข้าไปด้านข้างอันนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้การกวนมันเกิดดีขึ้นถ้าถังใหญ่นะฮะถ้าถังเล็กนะฮะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรเลยเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับกวนๆธรรมดานี่แหละนะฮะ อันนี้นะฮะก็ อันนี้เราจะมีที่วัดอุณหภูมินะฮะจะมีตัวที่วัดอุณหภูมิเนี่ยเสียบเข้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะดูอุณหภูมิข้างในนะฮะอันนี้ก็จะเป็นท่อบังเอิญระบบนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นระบบหรูนะฮะแทนที่จะเทสารเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีถังที่เก็บสารอยู่ด้านหลังเก็บตัว เก็บน้ำมันพืชนะฮะเป็นถังที่เก็บน้ำมันพืชแล้วก็ถังที่เก็บตัว เมทานอลที่ผสมกับตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วนะฮะก็เลยต้องมีท่อนะครับที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะอันนี้กระทรวงพลังงานเขากำหนดมานะครับว่าจะต้องทำอย่างนี้นะก็เลยต้องทำให้มันหรูนิดนึงฝาที่เปิดให้ดูอันนี้นะครับช่องเปิดเนี่ยคือคือเปิดดูเฉยๆนะฮะไม่ได้เปิดสำหรับเทสาร นะฮะเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นแบบง่ายสุดๆอีกนะฮะอันนี้คือเวอร์ชั่นเอาเป็นเป็นรูปแบบของของหรูนะฮะสวยนะฮะสเตนเลสหมดเลยเห็นไหมฮะ ตั้งอยู่ได้